สวัสดีค่ะ FC คอหวยทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกับเลขขันธ์นำ้มนต์ของแม่นำ้หนึ่งเนาะพี่น้อง ล่าสุดแม่นำ้หนึ่งเพิ่นก็ได้ให้เลขขันธ์นำ้มนต์ของครูบาไก่มาแล้วจ้า งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง ทั้ง 16 ทั้ง 64 เนาะพี่น้อง เลขขันธ์นำ้มนต์ของครูบาไก่ แล้วงวดนี้น้าน้อยก็ได้ตามมาให้พี่ให้น้องเฮาอีกแล้วจ้า ล่าสุดแม่นำ้หนึ่งเพิ่นก็ได้ให้มาแล้วเนาะจ้าเนาะ เลขขันธ์นำ้มนต์ของครูบาไก่ก็ให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลอีกครั้งหนึ่งจ้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ แล้วแต่ตาไผตามันว่าจะเห็นเป็นโตใดเนาะ แต่ว่าตัวเลขนั้นเด่นชัดมากเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ผู้ใดบ่มักหรือมีโตมักอยู่ในใจแล้วก็เลื่อนผ่านได้เด้อจ้า บ่ว่ากันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาดวงไผดวงมันจ้า ก็เอามาให้พี่ให้น้องเฮาไว้เป็นแนวทาง พิจารณาดูอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ก็เปรียบเทียบและกันหลายๆคลิป ก็คลิปนี้ก็ตาไผตามันเด้อจ้าเด้อ ตาไผตามัน แต่ตัวเลขนี่ชัดเจนมากเลยจ้า ตัวฝั่งทางนี้เนาะ น้าน้อยว่าเป็น 6 เนาะจ้า 6 สำหรับตาของน้าน้อยเอง 675 ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำแหน่เด้อจ้า